ท่านเนี่ยอยู่การเมืองมานานแล้วท่านเองก็มีส่วนในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองครั้งแรกอย่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในช่วงที่มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวจำได้หรอกชื่ออะไรนะ
จะได้สมจิต จิตจิตจิตไอ้จิตไง
ฮะ
ในในช่วงที่มีการแก้รัฐธรรมนูญ
ไอ้จิต
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เออ
แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอะไรมันทำให้เกิดปัญหาในบ้านเมืองคะ
อะไรนะ
หลังจากแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และคิดว่ามีการปฏิรูปการเมืองแล้ว
ก็ความขัด ก็ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใครเป็นคนสร้างความขัดแย้งคะท่าน
ไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับ
ตอนนั้นเนี่ยพันตำรวจโททักษิณได้บริหารงานตามรัฐธรรมนูญมาตราตามตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบไหมคะ
หนูอย่าถามอย่างนี้สิ ถามแบบ อ่าออมถามแบบไปด้วยกันได้หน่อย
ถ้าท่านไม่ได้ยึดอยู่ที่ปัญหาหลักแล้วท่านจะแก้ปัญหาได้หรอคะ
ปัญหาหลักอะไรนะ
ปัญหาหลักตรงนี้วันนี้เนี่ยที่ถ้าท่านบอกว่าจะต้องปฏิรูปการเมืองอยู่ตรงไหนคะ
อ้าวคือผมอยากอย่างนี้นะ อย่างที่โทนี่แบร์มาพูดเนี่ยนะปัญหาข้อขัดแย้งมันก็มีอยู่ ไม่ว่าประเทศไทยประเทศอื่นก็มีเยอะแยะมากมายแก่กองโน่นไม่ว่าอเมริกาอังกฤษก็มีทั้งหมดทีนี้เราจะหยุดตรงนี้ได้ไหมไปดูอนาคตเราจะทำยังไงเรื่องเรื่องปฏิรูปประเทศไทยให้เกิดผลดีกับลูกหลานด้วยกันเราจะไม่พูดเรื่องปัจจุบันไม่พูดเรื่องเรื่องอดีตที่ผ่านมา
ไม่พูดอดีตไม่พูดปัจจุบันแล้วจะไปอนาคตได้ยังไง
เอาถ้าร่วมมือกันก็ไปก็ได้ต้องร่วมมือกัน
ท่านหมายถึงว่าทุกอย่างลืมลืมกันไปฆ่าก็ไม่เป็นไรเผาก็ไม่เป็นไร
เออเออไอ้หนู
และโกงก็ไม่เป็นไรอะคะ
คุณแรงไปแล้วเนี่ยคุณแรงไปแล้วอย่าอย่าผมไม่ผม
ท่านคะแล้วในส่วน
ผมไม่ตอบคุณไม่ตอบคุณ
ในในส่วนของ
ไม่พูดครับไม่พูดครับ
ในส่วนของ อดีตเลขาสหประชาชาติเนี่ยก็บอกบอกว่าแนะนำว่าในส่วนของปัญหาเมืองไทยเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหา
นี่เรา
อยู่อยู่ช่องเจ็ดค่ะ
จำได้
ค่ะ
คุณแบบนี้ทุกทีแหละ
ท่านคะในส่วนของทาง อดีตเลขาสหประชาชาติเนี่ย โคฟี่อานันต์เนี่ยก็แนะนำว่าปัญหาเมืองไทยไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรแค่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ย พิจารณาสองเรื่องคือจะเห็นแก่ตัวเองหรือเห็นแก่ประเทศชาติท่านมองยังไงคะ
ผมไม่มีความเห็นครับ
แล้วท่านคิดว่าอะไรคือปัญหาในขณะนี้ถ้างั้น
เอาปัญหาความขัดแย้งก็ได้ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันแต่ไม่ไม่ต้องการให้เกิดการแตกแยก
จะไม่
แล้วอะไรคือคือต้นเหตุที่ทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกันล่ะคะ
จะไม่แก้ที่ต้นตอหน่อยนะฮะเพราะว่าหลายฝ่ายบอกว่าต้นตอเนี่ยอยู่ที่อดีตนายกทักษิณ
ท่านท่านจะ
ไม่ทราบผมไม่ทราบ
ท่านไม่คิดว่าคุณทักษิณนี่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งในขณะนี้หรอ
ไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทราบ
ท่านแค่ในขณะนี้เนี่ยในขณะที่ท่านบอกว่าอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยแต่รัฐบาลกำลังเป็นคนสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่า
ไม่ทราบ
ถ้าท่านไม่ทราบแล้วท่านจะมาประสานประสานทำให้เกิดสภาปฏิรูปการเมืองได้ยังไงอะคะ
แต่คุณ ก็มันเรื่องของผมเนี่ยเรื่องผมของผู้ประสานงานเนี่ยใช่ไหม ผมพยายามที่จะพูดจาคุยกันให้ทุกฝ่ายให้เข้าใจ
และ
ซึ่งกันและกันรายละเอียดคงตอบพวกคุณไม่ได้หรอก
ถ้าถ้าไม่ตั้งต้นที่ความจริงแล้วเริ่มต้นแก้ที่ต้นตอเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ยังไงคะ
อะไรนะ
ถ้าไม่เริ่มต้นที่ความจริงก่อนและเริ่มต้นแก้ปัญหาที่ต้นตอจะแก้ปัญหาได้ยังไง
ก็ต้องค่อยๆแก้ไปสิทำความเข้าใจกันสิใช่ไหมล่ะเออ
ร่วมใจยังไงอะคะ
ทำความเข้าใจกัน
ให้ใครทำความเข้าใจกับใครคะ
ก็พวกเราทั้งหลายคุณเองด้วยเหมือนกันคุณต้องเข้าใจด้วยเหมือนกัน
หนูเรียนถามท่านว่าคุณทักษิณเนี่ยทำผิดไหมคะ
อะไรนะ
คุณทักษิณทำผิดไหมคะ
ผิดอะไรล่ะ
ทำผิดกฎหมายไหมคะที่ศาลฎีกาตัดสินจำคุกสองปี
ก็เขาบอกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจะว่ายังไงอ่ะเขาพูดมาอย่างนี้อ่ะแล้วคุณจะว่าไง
ศาลฎี ศาลฎีกาในความเห็นของท่านก็คิดว่าไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณหรอคะ
อ้าวไม่ใช่อย่างผมเองอะพรรคชาติไทยเนี่ยถูกเว้นวรรคตั้งห้าปีถูกได้และเป็นธรรมหรือเปล่าถามที่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งตอนที่ท่านลงเลือกตั้ง
เนี่ยคุณ คุณก็อ้างอยู่รัฐธรรมนูญเนี่ย
ซึ่งตอนท่านลงเลือกตั้งเนี่ยกติกานี้มันก็มีอยู่แล้วนี่คะ
แต่ ไม่ไหวไปอย่างนี้ไม่ไหวเฮ้ย
ไม่ตอบ
ท่านท่านบอกว่าท่านรับจะไป
อืม
ถ้าถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าท่านไม่ยอมรับกติกาตามรัฐธรรมนูญ
พูดคุย ท่านท่านรับจะไปพูดคุยเรื่องพรบนิรโทษกรรมเนี่ยค่ะท่านหมายถึงว่าจะไปพูดคุยกับทางทางรัฐบาลซึ่งเป็นเสียงข้างมากเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่จะดูเรื่องมาตราสามให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ คือ
ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
อาจ คืออาจจะมีการถอนหรือปรับหรือยังไงคะ
ไม่ทราบขอมีอะไร
เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นกรรมาธิการนะคะ
ใช่มันสามารถแปรยติได้ แปรยติให้ชัดเจนขึ้นได้
แปรยติแต่ว่าหมายถึงว่า
ในหลายเรื่องที่เป็นห่วงหลายเรื่องที่เป็นห่วงนะสามารถแปรยติได้
เสียงสนับ แต่เราต้องอาศัยเสียงจากจากพรรคร่วมด้วยกันตรงนี้
ก็ต้องความเข้าใจกันนะว่าอันนี้คุณจะแก้อย่างนี้คุณจะเพิ่มเติมอย่างนี้เพราะมาตราสามบางทีมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหม
ตรงนี้ความเป็นไปได้ที่จะให้มีการถอนออกก่อนเป็นไปได้ไหม
มันคงลำบากนะ
ท่านบอกว่าท่านเป็นนักการเมืองมาค่อนข้างนาน แล้วก็มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชนเนี่ยในส่วนช่วงชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยท่านคิดว่าจะทำอะไรยังไงเพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยดีขึ้นกว่านี้
ก็กำลังทำอยู่ขณะนี้ไง กำลังทำขณะนี้
ที่ที่ที่ท่านทำอยู่ท่านคิดว่าปัจจัยอะไรจะทำให้มันดีขึ้น ที่กำลังทำอยู่
มัน มันต้องหามันต้องพยายามหาเหตุผลให้เรื่อยๆไปตลอด
แล้วท่านหาเหตุผลเจอหรือยังคะ
ว่าพยายามจะเป็นยังไง <laughs> แหมนี่นี่
ท่านท่านท่านหาเหตุผลเจอหรือยังคะ
ผมผมไม่ตอบคุณแล้วไม่ ผมไม่ตอบคุณครับนะ
เอา
คุณตอบแบบหาเรื่องไม่ตอบแล้ว